ทองเอกไทยเดนมาร์ก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเก็บเห็ดค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ป่าเห็ดเราค่ะ เก็บเห็ดหน้าหนาวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามนะคะ หน้าหนาวแบบนี้จะมีเห็ดอะไรให้เก็บบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณป้าทองเอกนะคะ คุณป้าทองเอกชวนคุณแม่ทองเอกแล้วก็ทองเอกไปเก็บเห็ดค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาก็เลยบอกให้คุณป้าส่งวิดีโอมาให้นะคะ คุณป้าก็จัดเต็มเลยค่ะ เป็นเห็ดหูหนูค่ะทุกคน ขึ้นไปสุดลูกหูลูกตาต้นไม้นะคะ คุณป้าบอกว่าไอ้เจ้าเห็ดหูหนูนี่นะคะ มันจะเกิดอยู่ตามต้น hyldeblomst ค่ะ ถ้าเป็นภาษาเดนมาร์กนะคะ เรียกว่าต้น hyldeblomst Hyldeblomst เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ เขาจะเอามาทำน้ำเหมือนน้ำผลไม้ค่ะ เอามาผสมกับ เอาดอกนะคะ เอาดอกตัว hyldeblomst เนี่ยมาผสมกับมะนาวหรือว่าเป็นส้มค่ะ เอาหมักไว้ประมาณ 3-4 วัน แล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ แล้วก็เอามากินค่ะ เอามาดื่มแก้กระหายน้ำได้ดีมากๆ เลยค่ะ เจ้า hyldeblomst นะคะ เดินมาเรื่อยๆ ก็มาเจอต้นไม้นะคะ ต้นไม้มีเห็ดคล้ายกับเห็ดตีนหมูบ้านเราเลยค่ะ สูงขึ้นไปสุดลูกหูลูกตา อันนี้คุณป้าไม่กล้าเก็บนะคะ เพราะถ้าว่าเราไม่มั่นใจว่ามันกินได้นะคะ เราจะไม่เก็บค่ะ เราต้องศึกษาก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็มาเจอเห็ดหูหนูอีกแล้ว เห็ดหูหนูเยอะค่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าต้น hyldeblomst เนี่ยมันจะเยอะเต็มไปหมดเลยค่ะในป่านะคะ แล้วก็ยังไม่จบจากเจ้า hyldeblomst นะคะ ดูการเก็บเห็ดไปด้วย แล้วก็ฟังเรื่องราวไปด้วยนะคะ เจ้าต้น hyldeblomst พอมันเป็นลูกนะคะ มันจะเรียกว่า hyldebær ค่ะ Hyldebær ก็เอาลูก hyldebær มาทำน้ำผลไม้อีกค่ะ ไอ้เจ้านี้มันมีประโยชน์มากๆ เลยค่ะ แล้วก็พอมันแห้งในป่าแบบนี้นะคะ ฝนตกมาก็เกิดเจ้าเห็ดหูหนูนี่แหละค่ะ คุณป้าทองเอกบอกว่าเก็บมันมากๆ ค่ะ เจ้าเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยเหมือนกับเห็ดหูหนูบ้านเราเลยค่ะ เหมือนเป๊ะเลย คุณป้าก็เร่งมือเลยค่ะ เพราะว่าเห็ดเยอะค่ะทุกคน ก็เอามาทำลาบนะคะ มาทำยำ เอามาแกงจืดนะคะ ได้หมดเลยค่ะ ได้หลายเมนูเลย รสชาติก็เหมือนเห็ดหูหนูที่บ้านเราเลย พาทุกคนดูบรรยากาศป่าหน้าหนาวค่ะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะ เดนมาร์กฝนตกเยอะมากๆ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ แทบจะทุกวันเลย ไม่ค่อยจะเห็นเดือนเห็นตะวันเท่าไหร่ค่ะ เห็ดหูหนูอย่างที่บอกเยอะมากเลยค่ะ ต้นไม้ที่มันล้มมันตายลงมานะคะ ก็ขึ้นเห็ดหูหนูเยอะมาก เดี๋ยวจะมีเห็ดนางรมนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปเห็ดนางรมด้วยถัดมานะคะ เดี๋ยวไปติดตามกัน นี่ไงคะ เห็ดนางรม เห็ดนางรมนี่ก็เนี่ยค่ะ จะขึ้นกับตอไม้ที่มันผุมาสักระยะแล้วค่ะทุกคน จะพวกเช่นต้นบื้อหรือว่าต้นไม้อื่นๆนะคะ เจ้าเห็ดนางรมมันจะชอบขึ้นค่ะ แต่ว่ามันจะขึ้นบริเวณที่ไม้ผุมากกว่าเห็ดหูหนูนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้มันจะผุมากๆค่ะ เหมือนเห็ดลมค่ะ คล้ายๆกับเห็ดลมบ้านเรานะคะ เห็ดลมหรือเห็ดกระด้างก็จะขึ้นกับต้นไม้ที่มันผุมากๆแล้วค่ะ นี่อย่างเยอะเลย เอามาต้มยำอร่อยมากๆค่ะ คุณป้าลองแล้ว หลังจากลองกินแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะทุกคนค่ะ คุณป้ายังมีความสุขปกติดีนะคะ ซึ่งคุณป้าชวนคุณจรนะคะ เป็นสามีของคุณป้าทองเอกนะคะ ว่าให้มากินด้วยกัน แกบอกว่าเชิญเธอกินคนเดียวเลยจ้า <laughs> ค่ะ ก็ถ้าพรุ่งนี้เธอมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าโชคดีนะคะ คุณลุงจรบอกนะคะ แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงคุณป้านะคะ คุณป้าศึกษาดีแล้วนะทุกคน อันนี้กินได้นะคะ เห็ดนางรมเหมือนบ้านเราเป๊ะเลย หวานนะคะ หวาน รสชาติหวานมาก เอามาทอดเหมือนเทมปุระของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เอามาทำต้มยำอร่อยมากๆค่ะ เยอะมากๆ อย่างคุณป้าบอกว่าเก็บได้เป็นหลายกิโลเลย ไปเก็บ 2 วันนะคะ อันนี้คลิปทำ 2 วันนะคะเนี่ย นี่ต้นไม้มันจะผุแบบนี้แล้วค่ะ ป่าที่คุณป้าไปนี้ก็เคยลงคลิปวิดีโอตอนหน้าใบไม้ผลิปีที่แล้วแล้วนะคะ ถ้าใครได้ติดตามคุณแม่ทองเอกมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นนะคะว่าเคยพาไปเก็บเห็ด อันนั้นเห็ดลมยักษ์ค่ะ ติดตามได้นะคะ ถ้าย้อนไปดูวิดีโอก่อนๆได้นะคะทุกคน นี่มาเจอเห็ดหูหนูอีกแล้ว เก็บมัน มันมากๆ นี่อยากไปเก็บมากๆเลย อุ้ย ดูทุกคน มันเก็บไม่หมดนี่มันสูงมากเลยนะ คุณป้าถ่ายมาแล้วก็ <laughs> ถ่ายมาให้ครอบครัวดูนะคะ แล้วก็มี LINE Family นะคะ LINE Family ก็จะมีคุณป้าที่อยู่เมืองไทยนะคะ แกก็ถามว่า อ่ะ แล้วขึ้นไปเก็บได้ไหมนะ <laughs> ข้างบนนะคะ คุณป้าทองเอกก็บอกว่า give up เหมือนกันนะคะ ไม่สามารถเอื้อมมือถึงนะคะทุกคน แล้วก็หักกิ่งอะไรลงมาไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายนะคะ ถ้าใครเรามาเห็นก็เราจะทำผิดกฎนะคะ เรามาเก็บแบบนี้เก็บได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะหักกิ่ง ถ้าเราจะเอาต้นไม้กลับบ้าน ตัดต้นไม้อะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะคะทุกคน ห้ามเด็ดขาด นี่แหละค่ะ คุณป้าบอกว่าได้มา 2 กิโลนะคะ เห็ดหูหนู 1 กิโล แล้วก็เห็ดนางฟ้า 1 กิโล วันเดียวนะคะ อันนี้วันเดียว วันก่อนนี้คุณป้าก็เก็บมาก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ คนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าคุณแม่ได้ไปเก็บเนี่ยก็เดี๋ยวจะเอาวิดีโอมาลงให้แล้วก็เอามาฝากทุกคนอีกนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ